สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่ชี Channel นะคะกับรายการ Voice Book by พีชร์ชิอิมาเปิดประตูสู่โลกหนังสือกับความสนุกที่ไม่สิ้นสุดของตัวอักษรกันค่ะ ยังอยู่กันที่บันทึกจอมโจรแห่งสุสานเล่มที่สองนะคะ มาถึงบทที่สามสิบห้าแล้ว บทที่แล้วเนี่ยก็จบลงไปตรงความ เคลือบแคลงสงสัยนะคะ ต่อสิ่งที่เขากำลังคิดอยู่ว่าอำนาจของต้นทองสำริดเนี่ยมีจริง ด้วยเหรอ เพราะฉะนั้นเขาถึงขอพรอย่างหนึ่งขึ้นมาในใจ ว่าให้รู้เรื่องราวทั้งหมดฉับพลันทันใดนั้นเขาก็หันไปมองเถ้าแก่หวัง เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น วันนี้มาฟังกันต่อค่ะว่าสิ่งที่อูเสียเห็นหรือรับรู้หรือได้ยินนั้นคืออะไรกับ บันทึกจอมโจรแห่งสุสานเล่มที่สองตอนต้นไม้เทพเจ้าบทที่สามสิบห้า เกินควบคุม ตอนมานั้นเหลียงสือเหย่เคยเล่าให้พวกเราฟังว่าเถ้าแก่หวังนั้นเป็นคนหยาบ โตมาจากข้างถนน แถมยังมีการศึกษาน้อย สิ่งเดียวที่เขานำมาอวดได้ก็คือบันทึกสิ่งวิเศษโบราณของบรรพชน คนแบบนี้ เมื่อครู่ตอนที่ผมอธิบายเรื่องจิตใต้สำนึก เขากลับฟังเข้าใจในทันที ซ้ำยังยกตัวอย่างได้อีกด้วย แสดงว่าเขามีความเข้าใจในวิชาจิตวิทยาไม่มากก็น้อย ในตอนแรกนั้นผมก็แปลกใจอยู่แล้ว แต่ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนะ เพราะคิดว่าบางทีเถ้าแก่หวังอาจจะมองการไกล หาเวลาไปร่ำเรียนวิชาจิตวิทยาด้วยตัวเอง แต่ดูจากอากัปกิริยาป่าเถื่อนนั่น ก็ไม่น่าจะใช่ พอนึกถึงเรื่องพวกนี้ ผมก็อดมองไปทางเถ้าแก่หวังไม่ได้ ความสังหรณ์ใจประหลาดนั้นเข้าปกคลุมอย่างช่วยไม่ได้ คนเบื้องหน้านี้ เป็นไปได้หรือเปล่าว่าอาจจะไม่ใช่เถ้าแก่หวัง ตัวเถ้าแก่หวังนั้น เขากำลังขบคิดความเห็นที่ผมแสดงไปเมื่อครู่อย่างใจลอย จึงไม่ทันสังเกตว่าผมกำลังมองเขาด้วยแววตาประหลาด ผมจึงฉวยโอกาสนี้สังเกตสีหน้าท่าทางรวมทั้งเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายและรายละเอียดต่างๆบนตัวเขา ตั้งแต่ต้นนั้น ผมไม่มีภาพความทรงจำเกี่ยวกับเถ้าแก่หวังมากนัก หนึ่งก็คือเขาเป็นคนไม่ค่อยพูด สอง เขาไม่ทำตัวโดดเด่น ก่อนเริ่มปีนต้นทองสำริด ผมเห็นหน้าเขาแค่ครั้งสองครั้ง ตอนนี้ไม่มีความทรงจำสำหรับใช้เปรียบเทียบตัวจริงหรือเท็จกับคนตรงหน้ามากสักเท่าไหร่นะ แต่เมื่อคิดดูอีกครั้งหนึ่ง ก็พบข้อสงสัยอย่างหนึ่งจริงๆ เพื่อพิสูจน์ความคิดนี้ ผมจึงแสร้งทำตัวเป็นว่าเห็นอะไรบางอย่าง โบกมือตรงหน้าเขาแล้วก็พูดว่า เถ้าแก่หวัง เถ้าแก่หวังหันควับมาถามว่ามีอะไร อยู่เฉยๆ ผมทำสัญญาณมือบอกว่าอย่าขยับ ส่วนตัวเองก็เดินเข้าไปหาทีละนิดทีละนิดอย่างระมัดระวัง เขามองผมอย่างแตกตื่น นึกว่ามีอะไรติดอยู่ที่ไหล่ พยายามเหล่ตามอง ผมเดินไปข้างๆ ทาบมือลงบนอกของเขา หลังจากนั้นก็ถอยกลับออกมาโดยไม่ทำอะไร เขางุนงงกับการกระทำของผมมาก ถามขึ้นว่าเกิดอะไรและผมทำอะไร ขณะนั้นผมมั่นใจมากขึ้น มองเขาแวบหนึ่งแล้วก็พูดว่า ผมรู้สึกว่าเสื้อของคุณแปลกๆนะ คุณซื้อมาจากไหนเหรอ เถ้าแก่หวังมองผมด้วยสายตาเหมือนคนมองคนไข้โรคจิต หัวเราะ แล้วก็พูดขึ้นว่า บ้าหรือเปล่า อยู่ๆก็ถามคำถามนี้ขึ้นมา ผมไม่ได้บ้า ไม่กี่เดือนก่อน ผมเข้าสุสานครั้งแรก อาของผมสั่งให้ผมเป็นคนจัดซื้อสิ่งของ ตอนนั้นผมถูกใจชุดปีนเขายี่ห้อเดียวกับที่คุณใส่เลยเถ้าแก่หวัง แต่ภายหลังนั้นผมไม่ได้ซื้อ คุณรู้ไหมว่าทำไม เพราะเสื้อรุ่นนี้มีกระเป๋าสองใบที่อกเสื้อ ดูเหมือนมีขนาดใหญ่มาก แต่ความจริงแล้วมันเป็นกระเป๋าปลอม เป็นแค่เครื่องประดับ ตอนนั้นผมคิดว่าเสื้อสำหรับสวมใส่ผจญภัยก็ควรมีกระเป๋าให้เยอะเข้าไว้ จึงเลือกซื้ออีกรุ่นหนึ่งแทน เถ้าแก่หวังคลำกระเป๋าเสื้อทั้งสองข้าง ฉับพลันสีหน้าก็เปลี่ยนไป ผมตบมือ พร้อมกับพูดขึ้นเบาๆว่า ดังนั้นผมจึงค่อนข้างแปลกใจที่เมื่อกี้ทั้งแท่งเรืองแสง รวมทั้งบุหรี่ของคุณด้วย คุณล้วงออกมาจากตรงไหนกันแน่หึเถ้าแก่หวัง แสงสว่างแวบหนึ่งพาดผ่านความคิดของผมในฉับพลัน หรือบางที ควรจะเรียกนายว่า เล่าหยางดีกว่านะ เถ้าแก่หวังจ้องหน้าผมงงๆผ่านไปเนิ่นนานจึงหัวเราะออกมา ทันใดนั้นเองรูปร่างอ้วนเทอะทะของเขาก็เริ่มฟีบลง คล้ายกับลูกโป่งที่ลมแฟบ ยุบยวบลงไป ผมมองดูเถ้าแก่หวังเปลี่ยนโฉมทีละน้อย ค่อยๆกลายเป็นใบหน้าของเล่าหยาง เขาเริ่มเหยียดร่างกายเล็กน้อย ก่อนจะถอนหายใจแล้วก็พูดว่า อูเสียยังไงก็คืออูเสีย ตั้งแต่เด็กมีแต่ฉันโดนนายหลอก นานๆจะมีโอกาสได้หลอกนายสักทีก็โดนจับได้อีก เฮ้อ ผมมองเขาอย่างเย็นชาถามว่า ไม่ต้องพูดมาก นายกำลังเล่นตลกอะไรอยู่อ่ะ เขายิ้มเจือนๆแล้วก็โบกมือ พร้อมกับบอกว่าให้ฟังเขาก่อน ยิ่งเห็นผมไม่พูดไม่จาเขาจึงรีบพูดขึ้นว่า จุดประสงค์ของฉันน่ะไม่ได้คิดจะหลอกนายจริงๆนะ แต่เรื่องเนี้ยจำเป็นต้องทำอย่างนี้จริงๆจึงจะได้ผล เดี๋ยวนายฟังฉันเล่าให้จบก็จะเข้าใจว่าฉันมีเหตุผลจำเป็นจริงๆผมเห็นเขาสามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างภายนอกได้ดังใจนึก ก็รู้ว่า เขาใช้งานพลังวิเศษนี้ได้ดีกว่าที่ผมคิด ก็แสดงว่าเขาต้องเข้าใจเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นอย่างดี และจุดประสงค์ที่เขามาที่นี่ ย่อมไม่ใช่เรื่องเงินแน่นอน เพราะไม่มีพลังนี้แล้ว เงินก็ไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างใด แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม ตอนนี้ผมก็แน่ใจได้แล้วว่า เริ่มตั้งแต่วินาทีแรกที่เขามาพบผม ผมก็ตกสู่ห้วงกับดักอันซับซ้อนของเขาเต็มเปา แสดงว่าเขาพูดโกหกกับผมตั้งแต่ต้น เสียทีที่อุตส่าห์เชื่อใจกัน เล่าหยางเห็นสีหน้าของผมเปลี่ยนไป รู้ว่าภายนอกแม้ผมยังดูใจเย็น แต่โทสะข้างในนั้นพลุ้งพล่านเดือดไปไหนต่อไหนแล้ว เมื่อนิ่งกันไปอยู่ครู่หนึ่ง เขาก็ถอนหายใจ พร้อมกับดึงรูปใบหนึ่งออกมาจากกระเป๋าเสื้อแล้วก็พูดว่า นายดูรูปนี้สิ แล้วฉันจะอธิบายให้ฟัง ผมรับรูปถ่ายมาส่องไฟดู มันเป็นรูปถ่ายคุณแม่ของเล่าหยาง เส้นผมงอกแล้ว อาจเป็นเพราะตรากตรำทำงานหนัก ดูท่าว่าหลายปีที่เล่าหยางติดคุกจะส่งผลกระทบต่อคุณแม่ของเขามาก แม่ของเขาตอนสาวๆเป็นคนสวย ใจดีกับพวกเรามาก พวกเราต่างเรียกท่านว่าคุณน้าคนสวย ผมกับพ่อจะไปเยี่ยมท่านทุกปี ปีละสองสามครั้ง ผมไม่รู้ว่าเขาให้ผมดูรูปแม่ของเขาทำไม จึงถามว่าสิ่งเนี้ยหมายความว่ายังไง เขาถอนหายใจพร้อมกับยิ้มเศร้าๆฉันบอกนายว่าฉันต้องการเงินใช่ไหมล่ะ ความจริงฉันหลอกนาย สาเหตุที่ฉันมาที่นี่ก็เพราะว่าแม่ฉัน แม่น่ะเสียแล้ว ระหว่างที่ฉันติดคุกอยู่ ผมร้องอ้าขึ้นมา มองเขาอย่างระแวง ขมวดคิ้วถาม แม่นายเสียแล้วเหรอ เขาพยักหน้าเงียบๆมองมือตัวเองพร้อมกับพูดว่า วันที่สองที่ออกจากคุก ฉันรีบกลับบ้านอย่างไม่รอช้า อยากเซอร์ไพรส์ท่าน แต่พอผลักประตูเข้าไป กลับได้กลิ่นเหม็นคลุ้ง แม่ฉันฟุบอยู่บนจักรเย็บผ้า ไม่ขยับเขยื้อน ฉันนึกว่าแม่โรคหัวใจกำเริบ รีบเข้าไปพยุง แต่พอฉันดึงแม่ขึ้นมา ก็พบว่าแม่เสียไปหลายวันแล้วผมไม่รู้ว่าแม่ของเขาเสียแล้ว ปุ๊บปั๊บก็เลยทำตัวไม่ถูก เล่าอย่างนั้นเป็นลูกกตัญญูเขาไม่เอาแม่มาล้อเล่นอย่างนี้เด็ดขาด เขาลูบหน้าผากพร้อมกับพูดต่อไปว่า หลังจากฉันฝังแม่เสร็จ อยู่ในบ้านโล่งๆคนเดียวก็ไม่รู้จะทำยังไงดี พอนอนลงไปก็เห็นภาพใบหน้าของแม่ที่แปะติดอยู่กับจักรอยู่อย่างนั้นเก้าวันติดๆในใจก็นึกว่าปล่อยให้หิวตายไปเลยก็คงดี แต่ตอนนั้นเอง อยู่ๆฉันก็ได้กลิ่นหอมลอยมาจากในครัวเหมือนมีคนมาทำกับข้าว ฉันเข้าไปดูก็เห็นแม่ของฉันกลับมาใหม่ พอเห็นฉันเข้ายังบอกฉันเลยว่าให้รอก่อนจะเสร็จแล้ว ฟังมาถึงตรงนี้ผมก็เดาออกแล้วว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง เล่าอย่างเล่าต่อไปว่า ทีแรกนั้น ตัวเขาเองก็คิดว่ามันเป็นภาพหลอน แต่มาตอนหลังๆจึงรู้สึกว่ามันไม่ใช่ เพราะว่านั่นไม่ใช่แค่เขาคนเดียวที่เห็น แม้แต่แม่ค้าขายผักก็มองเห็นแม่ของเขาด้วย เขาจึงรู้ว่าแม่กลับมาแล้ว ถ้าเป็นคนอื่นก็คงนึกว่าเห็นผี แต่ตัวของเขานั้นไม่ได้คิดแบบนั้น เขาเริ่มคิดว่านี่มันเป็นเพราะอะไร แล้วก็ค่อยๆรู้สึกตัวว่าบรรยากาศรอบๆตัวของเขานั้นมันแปลกไป แต่ก็ยังหาต้นตอไม่เจอ จนกระทั่งวันหนึ่ง ไฟในที่ชุมชนของเขาดับ และเขาก็พบว่ามีเพียงเขาบ้านเดียวเท่านั้นที่ไฟและเครื่องไฟฟ้าทุกชนิดยังสามารถใช้งานได้อยู่ ในตอนนั้นเขาไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นจึงเขียนจดหมายถึงญาติผู้พี่และก็เล่าเรื่องนี้ให้เขาฟัง ญาติผู้พี่คนนั้นได้ตอบกลับมาว่าสถานการณ์ทางฝั่งเขาก็เป็นเหมือนกัน มันทำให้เขารู้ได้ทันทีว่าเรื่องนี้ต้องเกี่ยวข้องกับต้นไม้ทองสำริด เขาเริ่มอ่านหนังสือเยอะ แล้วก็รู้ว่าต้นไม้นี่อาจเป็นต้นไม้ประทานพรอันศักดิ์สิทธิ์ของคนโบราณ ความสามารถของเขาอาจจะได้มาจากต้นไม้ ทีแรกเขารู้สึกดีใจมาก แต่พอเริ่มศึกษาพลังนี้จนเริ่มควบคุมได้ ก็เกิดปัญหาขึ้น เพราะเมื่อไหร่ที่เขาใช้ความคิดควบคุมพลังนี้ ถ้าไม่กำจัดความคิดฟุ้งซ่านให้หมด ของหลายๆอย่างก็จะผสมกันมั่ว กลายเป็นเรื่องแย่ๆ เหมือนอย่างเช่นวันหนึ่ง ที่เขาตื่นขึ้นมาเห็นแม่ของตัวเองนั่งหันหลังอยู่ที่จักรเย็บผ้า พอเดินเข้าไปดู ก็เห็นใบหน้าของแม่เหมือนกับวันที่เขากลับมาจากคุก เล่าหยางเสกบุหรี่มวนหนึ่งขึ้นจากอากาศ คาบใส่ปากโดยไม่ต้องจุดไฟแช็ก ควันก็ลุกขึ้น เขาสูบอัดหนึ่งฟอดก่อนพูดต่อไปว่า ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาฉันก็ตระหนักถึงความน่ากลัวของพลังนี้ แต่ฉันไม่ยอมแพ้ ฉันอยากได้แม่กลับมา ฉันต้องพาใครสักคนมาด้วย หาคนที่รู้จักแม่ของฉันดี และในจิตใต้สำนึกยังใสสะอาด นั่นก็คือนายเหล่าอู ขณะเดียวกัน ฉันยังต้องกำจัดพลังของตัวเองทิ้งด้วย ผมไม่นึกว่าจุดประสงค์ของเล่าหยางจะเป็นเช่นนี้ จึงพูดขึ้นว่า แต่ว่าเรื่องเนี้ยมันฟังดูเหมือนกับฝืนชะตากรรมนะ คนตายไปแล้วจะฟื้นคืนชีพไม่ได้หรอก เหล่าอู ฉันก็ไม่ขอโลภมาก แค่ขอแค่สามปี ขอให้ฉันได้อยู่กับแม่อีกแค่สามปีก็พอใจแล้ว นายก็เคยมาบ้านฉันหลายครั้ง นายก็คงทนเห็นแม่ฉันต้องตายจากไปอย่างเดียวดายไม่ได้หรอกจริงไหม ผมคิดอยู่ค่อนวัน แต่ผมก็ยังส่ายหน้า เรื่องเนี้ยฉันทำไม่ได้จริงเล่าหยาง แม่นายตายแล้ว ท่านกลับคืนสู่ผืนแผ่นดินแล้ว นายก็ ก็ปล่อยให้ท่านไปเถอะ อย่ารั้นฉุดท่านไว้เลยนะ เล่าหยางยิ้มยิ้ม สายไปแล้วเหล่าอู นายไม่เข้าใจหรอก เรื่องอย่างเนี้ยไม่เกี่ยวกับว่านายจะอยากช่วยฉันหรือเปล่า ซึ่งก็เป็นสาเหตุที่ฉันบอกนายล่วงหน้าไม่ได้ ตอนเนี้ยจุดประสงค์ของฉันน่ะได้บรรลุแล้ว ผมไม่เข้าใจที่เขาพูด เลยถามว่าหมายความว่าอย่างไง เขาชูมือตัวเองขึ้นแล้วก็พูดว่า ไหนลองทดสอบดูสิ ว่าจะเสกสิ่งของออกมาได้หรือเปล่า ผมไม่รู้ว่าเขาคิดจะทำอะไร ก้มมองดูมือตัวเอง พันนึกภาพก้อนหินในใจ พยายามใช้ความคิดเสกวัตถุ แต่เค้นอยู่นานสองนาน มือก็ยังว่างเปล่า เราอย่างพูดกับผมว่า เห็นไหมล่ะ พลังชนิดเนี้ย เวลาที่นายจงใจใช้มันน่ะ มันจะไม่เกิดผล ไม่อย่างนั้น เมื่อกี้ตอนหิวหิวก็น่าจะมีเป็ดย่างลอยมาเองแล้ว ต้องอยู่ในสถานการณ์ที่กำหนด มันถึงจะเกิดขึ้นได้ เรื่องเนี้ย ยากมาก เหล่าอู นายต้องอาศัยการชี้นำเท่านั้น ใช้ตรงๆไม่ได้ ต่อให้ผ่านการฝึกฝนมาก็ยังยาก สมมุติว่านายอยากจะเสกทีวีตัวหนึ่งขึ้นมาตรงนี้ ของที่มีความซับซ้อนขนาดนี้ ไม่มีวันเสกขึ้นมาได้หรอก ผมมองหน้าเขา นายจะบอกว่าความสามารถเนี้ยเป็นฝ่ายถูกกระทำต้องมีการชี้นำด้วยจิตวิทยาอย่างนั้นเหรอ เขาพยักหน้า ใช่ ยกตัวอย่างเช่นเมื่อกี้นี้ ฉันเล่าเรื่องพวกนี้ให้นายฟัง เท่ากับชี้นำความคิดในสมองของนาย ให้เสกบุคคลหนึ่งขึ้นมาในบ้านของฉัน ที่อยู่ห่างไกลออกไปหลายร้อยกิโลเมตร ผมนิ่งอึ้งจ้องหน้าเขา เพ้อเจ้อนะ นายมั่งคิดว่าพูดอะไรออกมา ฉันจะเชื่อหมดหรือไง เล่าหยางส่ายหน้า ขณะนั้นเอง ต้นทองสำริด รวมทั้งก้อนอำพันทั้งก้อนก็สั่นสะเทือนทีหนึ่ง เราทั้งคู่เข่าอ่อน เกือบจะลื่นตกลงไป รีบเกาะโซ่สำริดข้างๆ ก้มหน้าดู ก็เห็นว่า ลึกลงไปด้านล่างของพวกเรา คล้ายกับมีบางสิ่งกำลังขยับ พอมันขยุกขยิกทีหนึ่ง ต้นทองสำริดก็สะเทือนทีหนึ่ง เพียงชั่วพริบตา ก็สั่นสะเทือนจนแทบจะยืนไม่อยู่ ผมเกาะโซ่สำริดพลางนึกแปลกใจ พร้อมกับนึกขึ้นได้เรื่องหนึ่ง หันไปถามเล่าอย่างว่า จริงสิ ตะกี้ไอ้เสียงกึกกึกประหลาดนั่นน่ะ นายเป็นคนเสกมันขึ้นมาหรือเปล่าอ่ะ เล่าหยางมองด้านล่างอย่างงุนงง พยักหน้าพร้อมกับยอมรับว่าใช่ เขาใช้เสียงนั้นลวงให้ผมเข้ามาในโพรงรากไม้ จากนั้นเขาก็อัดเถ้าแก่หวังที่เฝ้าอยู่ด้านนอกจนสลบ ส่วนเสียงคลื่นวิทยุรบกวนนั่น ก็แค่ให้ผมไม่ได้ยินเสียงเขาต่อสู้กับเถ้าแก่หวังเท่านั้น ผมขมวดคิ้วก็ร้องว่า แล้วไอ้แรงสั่นสะเทือนนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย เล่าหยางสีหน้าเปลี่ยนไปบ้างแล้วก็พูดว่า ฉันก็ไม่รู้ว่าแต่เหล่าอูตอนที่เห็นต้นทองสำริดนี่ความคิดครั้งแรกของนายคิดว่ามันคืออะไรอะ ผมได้ยินคำถามพลันก็รู้สึกหนาวเยือกขึ้นมา พร้อมกับตอบว่า ฉัน ฉันคิดว่ามันมันปักลงไปในนรกอะ พูดเสร็จผมก็มองไปด้านล่าง ไม่หรอกมั้ง นายคงไม่ได้บอกว่าตัวข้างล่างนั้นมันเป็น เล่าหยางเตะผมทีนึงแล้วก็ร้องบอกว่าไอ้บ้าอย่าคิดฟุ้งซ่านนะ เพิ่งจะสิ้นเสียง ดวงตามหึมาดวงหนึ่งก็ปรากฏขึ้นในความมืดด้านล่าง ม่านตาสีม่วง บีบเป็นเส้นแคบแนวตั้งอันประหลาดเสมือนดวงตาของ แมว ค่ะ จบบทที่สามสิบห้าไปตรงความตื่นเต้นระทึกใจอีกแล้วนะคะ ทั้งคู่จะไปเจออะไรต่อไปเริ่มเฉลยออกมาทีละเล็กทีละน้อยแล้วค่ะ มาตื่นเต้นกันต่อในครั้งหน้าในบทหน้าค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้นะคะแล้วก็ทุกเม้นท์ทุกไลค์ในเพจด้วย และไปพูดคุยทักทายกันได้ที่ Facebook backslash Peachii book นะคะ P E A C H I I B O O K และพบกันใหม่ในบทหน้าสวัสดีค่ะ